สารดินเบต้า ภูมิใจเสนอ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่รับชมผ่านทางช่อง SARADIN Betta นะฮะพบกับผมแชมป์วัดช้างนะครับเป็น เหตุการณ์ต่อเนื่องคลิปต่อเนื่องนะครับจากคราวที่แล้วที่ได้พูดไว้นะฮะว่า จะทำการเพาะฟักไข่อาร์ทีเมียนะครับหรือไรทะเลนะฮะเราซื้อมานะครับจากร้านค้าเนี่ยเป็นในรูปแบบของไข่นะครับและเราเอามาทำการฟักให้มันเป็นตัวเพื่อจะเอาไปทำการอนุบาลลูกปลาแรกเกิดนะครับ <coughs> ไอการสำหรับการเพาะฟักไข่อาร์ทีเมียเนี่ยฮะมันจะมีอายุนะฮะในการเพาะฟักเนี่ยประมาณ2วันนะครับจริงแล้วมันก็มีเวลา บอกนะครับว่า ควรจะเพาะฟัก ด้วยระยะเวลากี่ชั่วโมงที่มันจะฟักเป็นตัวนะครับจากไข่แต่ทีนี้เท่าที่เคยทดลองมาเคยเพาะไม่ใช่ทดลองเคยใช้จริงนะฮะมาเมื่อสัก2 ปีที่แล้วนะฮะก็ดีนะครับแต่ที่หยุดไปเพราะว่ามันจะมีราคาค่อนข้างสูงในช่วงนั้นนะฮะแต่พอมาช่วงหลังนี้ก็ราคาไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ ก็สมมติฐานว่านะครับอันนี้คือระยะเวลาการ เพาะไข่ ฟักไข่นะครับจนกว่ามันจะเป็นตัวนะครับผมจะตั้งสมมติฐานว่าวันนี้คือวันจันทร์นะครับในช่วงเวลาเย็น 5 โมงเย็นนะครับโดยประมาณนะฮะ เราจะทำการเพาะฟักไปเนี่ยเรื่อยๆนะครับจนถึงกระทั่งผ่านไปเป็นวันอังคารนะครับแล้วก็วันพุธ นะครับในช่วงเช้าของวันพุธก็จะเริ่มฟักเป็นตัวนะครับและเราเอาตัวนั้นน่ะ เอาไปขุนและอนุบาลลูกปลาได้ในขั้นต่อไปนะฮะ <coughs> แต่ทีนี้ว่าในการที่เราจะ ฟักไข่อาร์ทีเมียเนี่ยไม่ใช่ว่าจะสุ่ม4สุ่ม5ฟักได้นะครับเราต้องคำนวณระยะเวลาที่เมื่ออาร์ทีเมียเป็นตัวแล้วนะฮะแล้วจะเอาไปขุนปลาเนี่ยคือลูกปลาของท่านนั้นก็ต้องหมายความว่าอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถ กินอาหารได้แล้วนะฮะหรือว่ามันแข็งแรงครับฟักจากไข่ออกมาว่ายน้ำขนานกับพื้น เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในอันที่จริงในช่วงแรกๆนะครับ 3-4 วันแรกเนี่ยของการที่มันเกิดมาเป็นตัวมันจะยังอยู่ได้นะฮะเพราะว่ามันจะมีถุงไข่นะครับของลูกปลาเนี่ยจะมีทุกตัวนะครับเป็นโดยปกติธรรมชาติมันจะมีถุงไข่นะที่มากับตัวมันนะครับหลังจากเกิดเพื่อตัวมันก็จะใช้กิน อาหารจากถุงไข่ที่มันมีติดมานี่แหละเป็นหลักนะครับสำหรับเจ้าปลากัดดังนั้นนะฮะเราก็จะจึงจะต้องนะครับคำนวณว่า ปลาเราเนี่ย ควรจะกินอาหารได้วันไหนนะครับ อันนี้แล้วก็ท่านก็ต้องรู้ว่า อาร์ทีเมียของเราเนี่ยจะฟักไข่ได้นะฮะ ระยะเวลา2วันเนี่ยมันจะ balance กันไหมนะครับซึ่งตรงนี้ท่านก็ต้องไปคำนวณกันเองนะฮะ แต่ที่แน่ๆก็คือ2วันนะครับวันนี้วันจันทร์ช่วงเย็น5โมงเริ่มทำการฟักนะครับ แล้ววันอังคารผ่านไป1วันนะแล้วก็ในเช้าวันพุธนั้นสามารถเก็บเกี่ยวได้และเอาไปขุนลูกปลาได้นะครับซึ่งผมก็คำนวณเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะว่าลูกปลาผมนั้นจะกินได้ในเช้าวันพุธพอดีนะครับในการเพาะฟัก อาร์ทีเมียนั้นนะเราต้องมีอุปกรณ์เตรียมอะไรไว้บ้างนะครับก็จะให้ดูเลย อันนี้นะครับ จะเป็นกระป๋องน้ำนะครับ5ลิตรนะครับ ซึ่ง อันนี้ผมถักเชือกไว้ห้อยนี่อย่างนี้ไว้ห้อยแบบนี้นะครับ ท่านก็เอาไปทำกันแล้วกันดัดแปลงนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงฝามันเนี่ย อันนี้คือฝาขวดน้ำนะครับที่เราไว้ปิด ก็จะมี อันนี้เป็นอะไรข้อต่อตรงว่าผมเรียกไม่ถูกของออกอะสายออกมันจะมีตัวเขียวๆเนี่ยมาเนี่ยนะฮะ ก็มาทำการเจาะรูตรงนี้นะครับแล้วก็ ใช้กาวหรือสิ่งอื่นใดนะครับ ติดเพื่อให้มันอยู่นะครับท่านจะทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ครับแล้วก็ใส่ยืดมาเนี่ย <coughs> ยาวประมาณสักคืบกว่าๆนะครับตรงนี้ไม่ได้เจาะจงอะไรนะครับเสร็จแล้วก็ มันจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่ <coughs> มันจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะฮะก็คือเกี่ยวมันก็คืออะไรไม่รู้ละแต่มันเกี่ยวข้องกับสายออกซิเจนเนี่ยแหละนะที่หาซื้อได้ตามร้านปลาสวยงามทั่วไปเนี่ยตรงนี้เราก็จะมาใส่ไว้อย่างนี้นี่ นี่ครับ เพื่อเวลาสมมติเราใส่น้ำใส่เกลือไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องปิดตรงนี้ นะปิดวาล์วนะกันที่น้ำมันจะไหลออกกันที่น้ำจะไหลออกมานะฮะสิ่งที่ต้องมีก็คือนี่ชุดนี้นะครับก็คือ ไอ้ขวดน้ำ5ลิตรเนี่ยแล้วเอามาโมแบบนี้นะครับ สิ่งต่อไปนะครับ <coughs> ที่จะต้องเตรียมไว้นี่ ไอ้เจ้ากระชอนนะครับ กระชอนเขาเรียกสวิงไหลชักล้างอะไรเนี่ย สวิงไหลชั้นล้างแหมอ่านชักล้างนะครับ <laughs> สวิงไหล มันก็คือไอ้สวิงที่ไว้สำหรับอาร์ทีเมียนี่แหละฮะอันนี้ผมลงทุนซื้อมาใหม่นะครับในราคาที่170 บาทนะครับก็แล้วแต่บางร้านนะครับ ว่ายังไงอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เอาไว้เวลาเราเปิดพอมันฟักเป็นตัวเนี่ย อันนี้ลองแล้วก็เปิดวาล์วเมื่อกี้แล้วตัวมันจะไหลลงมาอยู่ในนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวอาร์ทีเมียที่แรกเกิดเนี่ยมันเล็กมากนะครับสวิงตักลายแดงปกตินะไม่สามารถ จะกองมันไว้อยู่ได้นะครับที่จะกองอยู่ได้ก็คือไข่นะครับไข่ของเปลือกไข่ของมันน่ะ จะไม่ทะลุผ่านแต่เจ้าตัวอาร์ทีเมียเนี่ยทะลุผ่านแน่นอนนะครับดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีอันนี้เพิ่มนะครับ นี่ก็คือเป็นต้นทุนอีกอย่างและไอ้เบ็ดเสร็จเนี่ย ต่อไปนะครับ อันนี้ไข่อาร์ทีเมียนะครับ ไม่ได้ใจจำไม่ได้50 กรัมหรืออะไรเนี่ย แต่ถ้าขนาดนี้ใช้ได้เยอะนะครับคือราคา90 บาทกับอันนี้170 บาทเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย170กับ90คิดไม่ออกนะครับสมองไม่ดีเอาไปนี่แหละคือสิ่งที่ซื้อมาใหม่เพิ่มใหม่นะครับซื้อได้ที่ไหนก็พวกกันนะครับหรือเพื่อนรุ่นพี่นะครับขายอยู่นะฮะใน Shopee ก็มีนะครับก็คือพี่เนตรนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับเพื่อบางท่านจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อให้วุ่นวายนะครับแล้วก็สิ่งต่อไปนะครับที่จะขาดไม่ได้ก็คือนี่เจ้าช้อนโยเกิร์ตนะครับแล้วก็ช้อนกินข้าวนะครับ อันนี้ช้อนโยเกิร์ตนี้เอาไว้ตวงไข่อาร์ทีเมียส่วนช้อนกินข้าวไว้ตวงเกลือนะครับ แล้วก็นี่ครับเกลือเม็ดนะครับจำเป็นต้องใช้นะครับ วิธีการเป่านะครับจะเป่าอย่างไรจะต้องทำยังไงก่อนนะครับอันดับแรกเอาอันนี้มานะครับ จริงๆแล้วท่านเอาไปแฝนได้เลยแต่เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำมันไม่มีคนถ่ายกล้องให้เดี๋ยวทำอย่างนี้ก่อน ทำในนี้แหละนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราจะเอาไปขุนปลา ประมาณกี่คอกนะครับและจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะฮะ เจ้าไข่อาร์ทีเมียนะครับ1ช้อนโยเกิร์ตเนี้ย สามารถขุนปลาได้ประมาณ20หลังโฟมที่ผมรัดไว้นะครับหรือ20ฝาแต่ตีซะ20นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าปลาเราที่จะต้องขุนมีกี่อะไรนะกี่คอกนะครับ ก็คือผมก็ตีไป100 นึงอ่ะผมจะใช้อันนี้5ช้อนนะครับ แต่อันดับแรก ต่ออันนี้1ช้อนเนี่ยเราก็ต้องใส่เกลือนะครับใส่เกลือเม็ดเนี่ยจำนวน1ช้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็5ช้อนเท่ากันนะครับแล้วก็ตักเกลือใส่เลย 1 2 3 4ประมาณไหนนะครับ เกลือผมก็พูนหน่อยได้ครับเพราะว่ามันไม่แพง <laughs> แต่สำหรับเจ้าอาร์ทีเมียเนี่ยจะพูนหน่อยไม่ได้เพราะมันแพง นี่เมื่อเราใส่เกลือไปแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยไข่อาร์ทีเมียเลยฮะ นี่ ไข่อาร์ทีเมีย5ช้อนเหมือนกัน ไข่อาร์ทีเมียตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ไม่ต้องพูนนะครับ5เหมือนกัน1และ2นะครับ3 4นะครับ5ครบแล้ว ปิดฝาให้มันดีนะครับ แล้วก็พี่ที่ร้านเขาแนะนำมานะครับว่าให้เอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้ว อาร์ทีเมีย ผสมเกลือนะครับเหลือแต่ว่าเอาน้ำใส่น้ำก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับคือการเวลาฟองมันตีแล้วไม่ให้มันกระเด็นออกข้างบนน่ะเนี่ยก็ใส่ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำเลย ตรงนี้ปิดแน่นยังวะอ้าวน่าจะแน่นแล้วนะ โอ้ยแรงแรง น้ำแรงน้ำแรง ใส่น้ำ แบบนี้เลยครับ ให้มันคลุกเคล้ากันไปกับเกลือนี่แหละ อ้าวพอนะครับหนักเอาเรื่อง <laughs> หนักเอาเรื่องนะครับ นี่ก็เราจะเห็นไข่มันฟุ้งกระจายอยู่ในนี้แต่ผมไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าแต่ผมไม่เห็นนะครับ มันฟุ้งกระจายอยู่ในนี้แหละนะฮะ ที่สำคัญนะครับทำเลที่เราจะไปแฝนนะครับ จะต้องไม่อยู่ในร่มนะครับเพราะว่าผมเคยแล้วนะครับตอนนั้นเพาะ เนี่ยฟักไข่เนี่ย ฟักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นตัวสักทีจนล้มเลิกนะฮะ เอาพอดีว่าแฝนไว้ในร่มนะครับไม่ถูกแสงแดดนะครับเพราะฉะนั้น แสงแดดและอุณหภูมินะมีผลสำคัญต่อการฟักเป็นตัวนะครับของไข่อาร์ทีเมียนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์จริงเลยนะครับจะว่าโง่ก็ได้นะฮะเพราะว่าเอาฟักไว้ในบ้านนะมันไม่มีแสงนะครับ ไม่เป็นตัวสักทีเป่าไม่สำเร็จสักทีหนึ่งเนี่ย จนไปเห็นของคนอื่นเขานะครับพี่คนเขาเป่าก็เกิดดีทั้งที่ใช้ไข่ยี่ห้อเดียวกับเราทำเหมือนเราทุกอย่างเลยแต่มันฟักเป็นตัวแต่ว่าเขาเอาไว้ริมรั้วนะฮะริมบ้านนะฮะ แล้วแสงแดดมันส่องถึงนะครับก็เลยทำให้คิดได้ว่าอ๋อสงสัยมันจะต้องเกี่ยวกับอุณหภูมิอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมจะไปแฝนไว้ในสถานที่ที่จะต้องแฝน และเมื่อสักครู่นะครับผมก็ลืมพูดถึงไปอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเจ้าปั๊มลมนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นเราไม่รู้จะเอาอะไรเป่านะครับอ่ะเดี๋ยวก็ให้ดูกันว่า ลักษณะการแขวนเป่านะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ไอที่เราใส่เมื่อกี้ทำเมื่อกี้นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งการลักษณะการแขวนของไอ้เจ้าตัวนี้จะต้องให้อยู่แบบ มันโดนแดดบ้างนะฮะคือโดนแสงบ้างนะฮะ แล้วก็ถ้าในช่วงหน้าฝนนะครับเช่นนี้นะฮะอึมครึมแบบนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะ นานขึ้นหรือไม่ระยะเวลาการฟักไข่เนี่ยนะฮะ นี่ ตรงนี้ นะครับไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้นี้ เนี่ยตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ไว้ปรับลมนะครับปริมาณลมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนปั๊มลมก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ที่ใช้อยู่นะฮะ ของผมก็จะประมาณนี้แหละฮะที่เอาลมเป่าไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวไว้รอดูนะครับตอนเก็บเกี่ยวนะครับก็คือใช้เวลา2วันนะครับ วันนี้วันจันทร์ช่วง5 โมงเย็นเราเป่าเสร็จทำกระบวนการใส่น้ำใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาเช้าวันพุธจะมาพาทุกท่านมาเก็บไอ้เจ้าตัวอาร์ทีเมียเนี่ยนะฮะว่าจะเก็บยังไงและเอาไปขุนยังไงนะครับครับแล้วก็ผ่านมาถึงช่วงเช้าของวันพุธนะครับ จากการที่เราเป่าอาร์ทีเมียเป่าตัวไข่อาร์ทีเมียนะครับเมื่อเย็นวันจันทร์นะครับผ่านพ้นมานะครับเป็นเวลากี่ชั่วโมงไม่รู้นะฮะแต่วันนี้คือเช้าวันพุธนะครับเวลาประมาณ7 โมงเช้านะฮะแต่เท่าที่สังเกตดูนะครับเมื่อช่วงเย็นวานนะฮะผมได้เข้ามาดูไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะมันก็เป็นตัวแล้วนะฮะแต่มันอาจจะยังไม่มากพอนะครับก็เลยปล่อยลากมาถึงเช้า วันพุธนะซึ่งเป็นช่วงเวลาปกตินะครับที่ผมเคยเป่ามาก่อนหน้านี้นะฮะ ผลปรากฏว่าตอนนี้ก็มีอาร์ทีเมียนะครับเกิดมาพอสมควรนะครับเราก็จะมาทำการเก็บเกี่ยวนะเดี๋ยวก็พาทุกท่านนะได้ดูกระบวนการ เก็บเกี่ยวเจ้าอาร์ทีเมียนะครับเพื่อไปอนุบาลลูกปลากันในลำดับต่อไปนะครับ อันดับแรกก็ต้องปิดอันนี้ก่อน ปิดลมนะครับ อ่านไว้แต่นี้เดี๋ยวเราต้องระบายด้วยเดี๋ยวปั๊มเสีย แล้วก็ชักออกนะครับนี่ ชักสายออกมาแบบนี้นะฮะ ตอนนี้น้ำก็จะเริ่มไหลลงมาเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกท่านครับได้เห็นนะครับว่าตัวอาร์ทีเมียเป็นยังไง จะเห็นหรือเปล่านั้น นี่ครับมันจะเป็นอยู่ในท่อครับ สีส้มๆนะครับมันจะว่ายขยับอยู่นะครับ นี่แหละคืออาร์ทีเมียนะครับที่เป่าฟักจากไข่นะครับ น่าจะเห็นนะ สีส้มๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมันอยู่ในกระป๋องนะครับ เรียกว่าพอสมควรเดี๋ยวพอตัวเม็ดไข่นะครับเขาลอยขึ้นสู่ด้านบนนะครับ เจ้าตัวที่เมียก็จะมากระจุกอยู่ด้านล่างนี้แล้วเราค่อยเปิดในลำดับต่อไปแต่ตอนนี้ก็ต้อง ทิ้งระยะนะครับรอ เพื่อให้เปลือกไข่นี่นะครับ เปลือกไข่ที่ มัน เขาเรียกไงนะมันฟักออกมาเป็นตัวแล้วมันจะทิ้งเปลือกไข่ไว้ก็จะลอยอยู่ข้างบนนี้รวมถึงจะสำหรับไข่นะครับบางตัวที่ยังไม่ฟักหรือไม่ได้ฟักออกมาน่ะมันก็จะลอยขึ้นบน เพราะว่าเราจะต้องการเฉพาะเก็บเกี่ยวเฉพาะไอ้เจ้าตัวอาร์ทีเมียนะครับไม่เอาไข่นะครับไม่เอาเปลือกมันนะครับ ใช้เวลารอสักระยะหนึ่งแล้วกันครับ ขณะนี้ก็เจ้าตัวอาร์ทีเมียนะครับได้ลงมากระจุกอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็เจ้าตัว เปลือกไข่มันจะไปอยู่ข้างบนตัวส่วนอาร์ทีเมียจะไปอยู่ข้างล่างจะเห็นได้จากสีน้ำนะครับตัวอาร์ทีเมียในสีส้มนะครับมันก็จะออกส้มๆหน่อยแล้วก็ชั้นตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำธรรมดาครับเมื่อมันแบ่งชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเปิดตรงนี้เลยนี่ เปิดไออะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยไอวาล์วของออกเนี่ยเพื่อให้มันไหลออกท่อมานะครับนี่คือเป็นหนึ่งเหตุผลครับที่ว่าทำไมจะต้องทำเป็นในลักษณะขวดแบบนี้เพื่อง่ายต่อการเก็บเกี่ยวที่เอาเฉพาะตัวอาร์ทีเมียนะครับ โดยที่ไม่ให้เจ้าไข่มันติดลงมาถ้าเราไปเป่าในโหลเหลี่ยมหรือเป่าในกระตังกะละมังอะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะเก็บเกี่ยวยากนะครับ ก็เลยเอาที่สะดวกเอาที่ง่ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาทำการเก็บเกี่ยวให้ดูนะครับ นี่ครับเอาไอ้ตรงแรกนี่เราเปิดทิ้งไปสักหน่อยก่อน ปึ๊บโอ้นี่ออกแล้วส้ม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  แล้วก็เปิดเลยให้มันไหลนะครับ ตอนนี้เจ้าตัวอาร์ทีเมียนะก็ไหลลงมาเป็นเห็นเป็นสีส้มๆด้านในนะครับเห็นไหมฮะ นี่แหละครับคือตัวอาร์ทีเมียนะครับ
เห็นชัดดีจัง
นี่ ชัดเจนนะครับสีของอาร์ทีเมียนะครับ สีส้มนะครับระหว่างนี้นะครับมันก็จะค่อยๆไหลไหลลงมานะครับเดี๋ยวพอถึงไอ้ช่วงนี้มันไหลลงมาหมดแล้วเนี่ย เราก็จะปิดวาล์วนะครับโดยที่ไม่ให้ไข่มันไหลตามลงมานะครับ สีสวยงามนะครับ ก็ รู้สึกว่า อาร์ทีเมียนะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ของพี่คนนี้ พี่เนตรนะเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะครับ ที่เขาขายอยู่ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็ฟักเป็นตัวฮะได้ดีนะครับ จะให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่เท่าที่รู้ก็คือมันฟักเป็นตัวดีอะครับ และมันก็คุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ผิดหวังแน่นอนครับถึงแม้ผลิตภัณฑ์บรรจุ เขาเรียกไงบรรจุภัณฑ์ที่เขาใส่มานั้นจะไม่มีตาไม่มีแบรนด์ไม่มียี่ห้ออะไรนะครับแต่รับรองว่า มันถูกและดีนะครับแล้วก็คุ้มค่าไม่แพ้ยี่ห้อดังๆแน่นอนครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับรอมาเป็นช่วงระยะเวลาสักพักหนึ่งแต่จริงๆแล้วก็อยากจะดึงไอ้ตัวเขียวๆออกนะน้ำมันจะได้สบายได้เร็วกว่านี้นะฮะ แต่ก็ใกล้หมดแล้วฮะรอเพียงอึดใจหนึ่งนะฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ผมไม่ใช้ไรแดงอบแห้งที่ผมทำขึ้นมาเองก็ผมบอกแล้วฮะว่าไอ้ตัวไรแดงอบแห้งนะมันไม่ได้เป็นทางเลือกแรกนะครับ สำหรับลูกปลานะครับแรกเกิดควรจะเป็นอาหารสดนะครับที่ดีที่สุดนะครับแล้วเวลาผมเพาะปลาผมก็ต้องการลูกปลาที่รอดที่ปริมาณที่ดีที่สุดอ่ะ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องใช้อาหารจำพวกอาหารสดแบบนี้นะครับ เมื่อ ใกล้จะหมดนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมตัว ชักไอ้กระชอนนี่นะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะว่าจะทำแบบไหนครับมันใกล้หมดเต็มทีนะฮะเพราะว่าด้านผิวน้ำก็จะยังมีไข่ของเจ้าอาร์ทีเมียอยู่นะครับ พอมันมาถึงวาระนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ จะสังเกตที่สายนะครับ มันเริ่มมีดำๆออกมาแล้วนั่นเราก็เอาลบนะครับนี่แบบนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ก็ อาร์ทีเมียที่ไหลออกมานะก็จะมีพวกเปลือกไข่ติดมาด้วยนะครับเราต้องชักออกก่อนนะครับ แล้ว <coughs> ในส่วนของ นี่ก็แช่ไว้ในน้ำก่อนนะครับแช่ในน้ำเปล่าก่อน ส่วนพวกไข่พวกนี้นะครับที่ติดอยู่ตาม ขอบอันเนี้ย จริงๆก็ล้างทิ้งได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ ว่า จะลองเอาน้ำใส่ต่อแล้วเกลือใส่ต่อนะครับจะดูซิว่าเพื่อมันมีไข่บางตัวนะที่ยังไม่ฟัก นะครับมันจะฟักขึ้นมาอีกหรือไม่นะฮะเดี๋ยวจะลองเป่าต่อดูสักวันสองวันครับแล้วก็เดี๋ยวอันดับต่อไปนะจะพาเพื่อนๆครับไปดูวิธีการว่าขุนลูกปลาแรกเกิดเนี่ยจะขุนมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับไป และอันดับต่อไปนะครับก็จะเป็น กรรมวิธีการขุนนะครับจะขุนมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็มาดูกันอันดับแรกนี่ก็จะต้องมีเจ้าช้อนตัวนี้นะครับนี่จะให้ท่านผู้ชมเห็นคือช้อนเล็กๆอันนี้นะครับหาได้ที่ไหนหาได้ที่ ร้านขายเบเกอรี่นะครับ เนี่ย เขาเรียกช้อนอะไรไม่รู้นะครับอ๋อมันเป็นช้อนชงกาแฟนะครับ นั่นแหละ ก็ตักไอ้เจ้าอาร์ทีเมียขึ้นมานะครับไม่ต้องมาก นิดเดียวนะครับ เนี่ยประมาณ นี้ฮะประมาณครึ่งช้อนเนี้ยนะครับแล้วเราก็เอามาใส่ เจ้า ให้ลูกปลาได้กินนะครับ นี่นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ พอปลาออกมานะครับสงสัยกินได้บ้าง มันกินครับพอปลาก็กินนะครับ โอเค ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ที่รับดูรับชมนะผ่านทางช่อง SARADIN Betta นะครับก็มีข่าวดีจะบอกนะครับก็คือว่า คราวที่แล้วมันรัดไปกี่คู่จำไม่ได้แล้วแต่ปัจจุบันอัปเดตนะครับตอนนี้100คู่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะคือมันเพิ่งจะรัดเมื่อเย็นวานนี้อีก2คู่นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวล100คู่นะเดี๋ยวก็ไว้ให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ